คือตั้งแต่เชฟมาอยู่ที่อเมริกาเนี่ย เราอ่ะจะได้ยิน มาตลอดว่า American Dream ซึ่ง สำหรับตัวเชฟเองคำว่า American Dream สิ่งที่ยากที่สุดก็คือการมีบ้านเว้ย ปรากฏไปคุยกับ loan officer คนหนึ่งแล้วให้เขา pre-approve ปรากฏไม่ผ่าน เป็นไง บ้านน่าอยู่มาก สวัสดีครับเชฟแจ็คสุภชัยนะครับจากช่องแจ็คกูซ่าเป็นที่รู้กันดีอยู่แล้วนะครับหรือถ้าเกิดใครยังไม่รู้เนี่ยก็บอกไปเลยว่าเชฟมาอยู่อเมริกาได้ประมาณ ยี่สิบ ปีแล้ว แล้วก็ทำธุรกิจร้านซูชินะครับอยู่ที่โอทาวพาซาดีนาแคลิฟอร์เนียนะครับแล้วก็ข้างๆร้านซูชิเนี่ยมีร้าน Nostalgic Cafe นะครับเป็นร้านคาเฟ่เป็นร้านกาแฟเล็กๆอยู่ข้างๆกันที่เมืองเดียวกันนี่แหละ นะครับคือตั้งแต่เชฟมาอยู่ที่อเมริกาเนี่ย เราอ่ะจะได้ยิน มาตลอดว่า American Dream ซึ่งสำหรับตัวเชฟเองคำว่า American Dream มันคือการที่ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานประสบความสำเร็จมีเงินทองมีธุรกิจเนาะแล้วก็มีบ้าน ซึ่งซึ่งตอนนี้เชฟมีธุรกิจของตัวเองนะครับ Success ไม่ Success ไม่รู้แต่ก็อยู่ทำมาหากินอยู่อยู่เลี้ยงชีพได้นะครับเลี้ยงครอบครัวได้แต่สิ่งที่ยากที่สุดก็คือการมีบ้านเว้ย การมีบ้านที่อเมริกาเนี่ยถือว่ายากมากๆสำหรับตัวเชฟเองนะไม่รู้ว่าเพื่อนๆที่ย้ายมาอยู่ที่อเมริกาเนี่ยเห็นด้วยกับเชฟหรือเปล่าว่าการมีบ้านที่อเมริกาเป็นสิ่งที่ยากมาก
โทรศัพท์มือถือเปลี่ยนรุ่นใหม่กูสามารถอัปเกรดได้ตลอดเวลา เงินมันสามารถซื้ออะไรก็ได้ที่เนี่ยยกเว้นบ้านนะ
โดยเฉพาะคนที่เริ่มต้นจากติดลบแบบเชฟนะครับตอนที่มาอยู่อเมริกาเนี่ยมันมันเลยทำให้ยุ่งยากวุ่นวายมากย้อนกลับไปเมื่อประมาณสิบกว่าปีที่แล้วนะเชฟเคยเอ่อไป หาสินเชื่อบ้านเรียก Pre-approve รอบหนึ่งตอนนั้นได้มาวงเงินก้อนนึงแหละแต่อะไรรู้ป่ะ ตอนสมัยนั้นน่ะคนเอเชียคนเกาหลีใต้คนจีนน่ะเข้ามากว้านซื้อบ้านโดยใช้เงินสดเว้ยเราก็เลยไม่สามารถที่จะมีบ้านเป็นของตัวเองได้ณเวลานั้นนะครับก็คือยากลำบากมากเราก็เลยแบบพับโครงการการซื้อบ้านไปเลย พับไปเลยแบบพับยาวๆไปเลยแล้วหลังจากนั้นก็ดำเนินชีวิตมาเรื่อยๆมีธุรกิจเป็นหุ้นส่วนเนาะเป็นหุ้นส่วนร้านมีธุรกิจเป็นของตัวเองก็ ก็ผ่านพ้นมาเรื่อยๆนะจนย้อนกลับไปเมื่อประมาณห้าปีก่อนเว้ยเชฟไปรู้จักกับน้องคนหนึ่งชื่อน้องแมทน้องแมทเนี่ยเป็นเอเจนต์ขายบ้านตอนนั้นเขาเริ่มเพิ่งเริ่มเริ่มทำธุรกิจเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ใหม่ๆเลยเป็นเอเจนต์ใหม่ๆเลยเราก็ไปตีซี้ทำความรู้จักเผื่อว่าน้องจะสามารถช่วยทำให้เราสานฝันในในตอนตอนนั้นได้ว่าเอออยากจะมีบ้านเอ่อที่อเมริกาของตัวเอง ก็เลยไปคุยแล้วหลังจากนั้นไม่กี่เดือนโควิดเกิดเว้ย พอโควิดเกิดหลังจากนั้นก็พับโครงการไปยาวๆเลยเอาแค่ว่าเอาชีวิตให้ตัวเองให้รอดก่อนเนาะเอาธุรกิจให้รอดก่อนทีนี้พอเสร็จจากโควิดมาปี สองพันยี่สิบสาม เราก็เลยเริ่มกลับมาคุยกับน้องแมทอีกครั้งโดยที่งานนี้เราก็ไม่รู้หรอกว่าเราจะได้หรือไม่ได้แต่เรารู้ว่าเรามีเงินเก็บอยู่ก้อนนึงซึ่งคิดว่ามันน่าจะพอในการ down payment ได้ส่วนหนึ่งอะไรเงี้ย ปรากฏไปคุยกับ loan officer คนหนึ่งแล้วให้เขา pre approve ปรากฏไม่ผ่านคือ credit history เราไม่ดี ก็เลยคุยกันว่าโอเคไม่เป็นไรถ้าอย่างนั้นน่ะถ้าเกิดสมมุติว่าเราจะต้องซื้อบ้านจริงๆอ่ะเราจะต้องทำยังไงเพื่อให้ เครดิตเราผ่านแล้วก็สามารถ get pre approve ได้ น้องเขาก็เลยแบบเออโอเคพี่แจ็คอย่างนี้นะอาจจะต้องเป็นเอ่อ year term นะในการที่จะเดินบัญชีใหม่ทำ history credit history ตัวเองใหม่ก็เลยใช้เวลาประมาณเกือบปีนะครับในการที่จะแบบทำนู่นทำนี่ตามคำที่เขาแนะนำ สุดท้ายเราก็มาถึงวันที่แบบเฮ้ยโอเค เรา น่าจะมีโอกาสที่จะซื้อบ้านได้แล้วนะนะครับก็พีผู้ผ่านเว้ยแล้วแล้วแล้วแต่ว่าข้อแม้คือต้องหาบ้านให้ได้ภายในหนึ่งเดือน เพราะว่าเป็นเงื่อนไขถ้าเกิดเลยหนึ่งเดือนไปแล้วเนี่ยหมายความว่าอะไรหมายความว่าเราจะต้องเริ่มทำเอกสารใหม่โดยที่คิดว่าถ้าทำเอกสารใหม่เราคงไม่ได้โอกาสนั้นแน่นอนในการที่จะซื้อบ้านดังนั้นเลยเป็นที่มาของคลิปนี้ครับว่าเชฟจะสามารถหาบ้านได้ภายใน สามสิบ วันหรือไม่ ซีรีส์นี้อาจจะมีหลาย episode หน่อยนะครับเพราะว่าไม่รู้ว่าอะไรยังไงนะครับไม่รู้จะอนาคตเป็นแบบไหนเอาเป็นว่าให้เพื่อนๆได้ดูเป็นประสบการณ์ดีกว่าเนาะว่าในฝั่งของเชฟที่เจอมาในการซื้อบ้านในอเมริกาเนี่ยมันโหดและมันหินแค่ไหนนะครับเราต้องทำอะไรบ้างสรุปแล้วเราจะได้บ้านหลังนี้ภายใน สามสิบ วันหรือไม่นะครับยังไงเดี๋ยวไปดูกันครับไป วันนี้วันที่ June ที่ ยี่สิบแปด นะครับ สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า มีนัดกับน้องแมทที่เป็นเป็นเอเจนต์ของเรานะครับ น้องแมทมาแล้ว <laughs> มาแล้วมาแล้ว
ข้าวหรือเปล่า
เออ
อ๋อไม่เป็นไรไม่ขอ hot tea ก็ได้ครับ
ฮัทที
ใช่ครับ
นัดมาคุยเพราะว่าเราจะมาคุยกับน้องเกี่ยวกับเรื่อง scope ของการที่จะ searching หาบ้านเนี่ยเราจะอยู่ที่ตรงไหนอะไรยังไงนะครับ เพราะว่าจะได้ไม่ต้องเหนื่อยทั้งสองฝ่ายแมทก็จะได้ไม่ต้องไปหาบ้านที่อยู่ในพื้นที่ที่เราไม่อยากไปอะไรเงี้ยแล้วก็เขาจะได้รู้ด้วยว่าเงื่อนไขของเราที่ในการที่มองหาบ้านคืออะไรบ้างอะไรเงี้ยนะแล้วก็เดี๋ยวอะไรที่เป็นประโยชน์เดี๋ยวเชฟจะเอามาแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูกันด้วยนะครับ credit score พอออกมาปุ๊บอย่างที่ที่แมทรู้แหละว่า
มันก็ต้องเป็น เอฟ เอช เอ loan
ใช่รู้สึกว่าเอ่อ conventional มันไม่ได้ใช่ไหมเพราะเอ่อด้วยเหตุผลก็ก็น่าจะเป็น
ครับ
credit history ของพวกพี่ แล้วทีนี้
เออ
เอฟ เอช เอ loan เราเราก็ไม่ติดอะแต่ประเด็นอย่างที่บอก เราก็รู้ในในในสภาพของเราเองว่าถ้า เอฟ เอช เอ เหมือนเหมือนของในตะกร้ามันก็จะน้อยลง
ใช่ใช่ใช่
เออใช่ไหมแต่ทีนี้มันมีอีกตัวหนึ่งที่มันเป็นอะไรนะ statement
statement bank statement loan
เอ ออันนั้นมันมันถือว่าเป็น
ไอ้พวกนั้นก็ง่ายเลย
ถ้า statement loan นี้มันมันถือว่าเป็น
ของร้าน
ต้อง
conventional เหมือนกันปะ
เอ่อเขาเรียกว่า non
ประเภทหนึ่งปะ
non เขาเรียกว่า non คิว เอ็ม loan ครับเอ่อไอ้คำว่า
อืมอืม
คิว เอ็ม loan กับ non คิว เอ็ม loan ไอ้ non คิว
อืม
เอ็ม loan ก็คือเป็น loan ที่แบบเหมือน
อืม
เอ่อเป็น loan ของ self employ
ย้อนแสง
อืม
ใช่เป็นเป็น loan ของ self employ ซะส่วนใหญ่อะครับ
อืม
พวกนี้เนี่ยก็จะไม่ค่อยมี condition อะไรที่มากมาย
อืม
คือ non คิว เอ็ม มันก็จะเอ่อความวุ่นวายก็จะน้อยลง แต่ว่าข้อเสียของ non คิว เอ็ม ก็คือดอกเบี้ยมันจะแพงกว่า
อืม
แต่ก็ลองดูครับ เพราะตอนนี้ดอกเบี้ยมันก็แพงอยู่แล้ว สุดท้ายแล้วเราต้องรีไฟแนนซ์อยู่ดีอะครับ
อืม อืมอืม
คือทำเพื่อให้ได้บ้านไปก่อน
เหมือน เหมือนทนทนไปก่อนสองปีแรกอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมอืม
ใช่ครับ เผลอๆหกเดือนด้วยซ้ำ
โอ้หกเดือนใช่ไหมอ๋อรีไฟแนนซ์หกเดือนใช่ปะ
ใช่เพราะว่า รีไฟแนนซ์สามเดือนก็ได้แล้วครับสองสามเดือนก็ได้แล้ว
อ่า
ก็คือเผลอๆหกเดือน
อืม
ถ้าจังหวะที่ดอกเบี้ยมันต่ำปุ๊บ ก็อาจจะแบบไปรีไฟแนนซ์ก็ได้ เมื่อไหร่ได้บ้านแล้วมันง่ายมากกว่าครับ
อืมเรามาดูบ้านกันแน่น้องแมทสวัสดีครับ นี่หลังนี้ครับ อยู่ดูราเต้
คือห้องน้ำเขาก็แบบ คือมันก็ไม่ได้อัปเดตแต่คือ คือเขาอยู่กันสะอาดอะครับ เนาะใช่ไหม
อืม
ใช่ใช่
ห้องนี้ก็เป็นห้อง master ครับ
วันนี้ดีจัง
แล้วมันมีห้องน้ำส่วนตัว
master อ๋อ นี่ master bedroom นะครับแล้วก็มี
อืมห้อง master bathroom แล้วก็มีห้องน้ำ
ห้องน้ำ ก็โอเคนะ good size
เออ
เหมาะกับแมวพี่มาก
พื้นมันคนละหลากคนละสีกันเลยอะ
เออเออใช่
ทำแบบว่าอะไรนะ เออโปรเจกต์หนึ่งรอบนี้โปรเจกต์ห้อง ฉันมีสิทธิ์เลือกพื้น ฉันก็เลือกครั้งหนึ่ง
เหมือนเหมือนทำกันเอง เออ เหมือนทำ
เออ
เออว่ะ
กันเอง
ใช่ไหมมันดูไม่มันดูไม่เป็นเอ่อ
วาไรตี้สุด
piece เดียวกัน แต่คือ condition เขาสะอาดแค่นั้นเองเขาอยู่กันสะอาดสะอ้านแอบแม้ในแอบคิดเลยนะ
อืม
ถ้าพี่แจ็คกับพี่จอยแบบว่าอยู่กันสองคนตรงเนี้ยเช่าให้คนเช่าได้เลยนะเนี่ยเพราะมันมีห้องน้ำส่วนตัว
อืมอืมอืม
แล้วก็ให้เขาใช้ให้เขา
อืม
access ด้านหลังเพราะด้านหลังมันมีประตูส่วนตัวไง
อ๋อ
ๆจริงแม้พี่แบ่งให้เช่าฝั่งนี้ไปเลยเลิศเลิศเลย
เนาะ ใช่ อันนี้ก็คือแบบว่าคนเช่าเขาก็เลยไปคนหนึ่งแล้วก็พี่ก็ไปอยู่ห้องมุมนู้น
อยู่ฝั่งโน้น
เออ
ใช่ เพราะถ้าพี่อยู่กันสองคนตรงนี้ก็เก็บได้ก็พันห้าได้มั้งทั้งเดือนนะ
เพราะว่าก็ถือเป็น living room แล้วก็เป็น
พอรวม น้ำไฟ
อืม
ห้องน้ำให้เขาไปด้วย
ใช่ครับ แต่ไม่มีครัวอาจจะไมโครเวฟ
เราเราสามารถออกไปทางนี้ได้ไหมแมทเนาะ
ได้ครับ โอเค
โอเค
Is it okay we go outside?
โอเค
Okay. I was just mentioned to them that the trail is close by.
Yeah นี่
I mean, you guys gonna get skinnier. You have a chance to go like walk.
<laughs> I'm skinny. <laughs> ว้าวฮึบ Yeah นี่เป็น trail หลังบ้านนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็น trail นะครับ ออกกำลังกายได้ยาวๆไปถึงตรงนู้นเลย แต่ข้างหลังนี้เป็นเขานะ แล้วก็ยังมีบ้านอยู่นะครับ เป็นไง อันนี้คือเป็นบ้านหลังแรกนะที่เรามาดูกันนะครับ อยู่ในเมืองดูราเต้นะครับ ห่างจากเมืองพาซีนาประมาณ อ่า จริงๆประมาณสักสิบห้าถึงยี่สิบนาทีถ้ารถไม่ติด ก็จะขับรถมาจาก จากร้านได้ง่ายๆเลย นะครับ แมทเดี๋ยวเราไปไหนกันต่อครับ
เดี๋ยวเราไปดูบ้านอีกหลังหนึ่งครับใช่ครับอาจจะไกลกว่านี้ไปอีกนิดหน่อยแต่ก็ไม่ไกลมาก
โอเค ได้ ตอนนี้เรามาถึงหลังที่สองแล้วครับ อยู่ในเมืองเดียวกันนะ อยู่เมืองดูราเต้ ตรงข้ามจะเป็น น่าจะเป็น park นี่ มีต้นฝรั่งด้วย ดอกลั่นทม โอ้ มีต้นองุ่นด้วย เนี่ยนะ มีต้นองุ่นด้วยนะครับ อ่า ว้าว บ้า นี่คือห้องครัวนะครับ
ค่า permit เนี่ยเอ่อคน appraisal เขาก็จะไม่ประเมินเขาก็จะไม่ประเมินไอ้ portion ที่มันไม่ถูกกฎใช่ไหมครับ ใช่ ก็คือมันคือมันก็ไม่มี value แค่นั้นเองใช่ครับ
อื ม
แต่ว่าโชคดีที่ว่า City เอ่อดูราเต้เขาไม่มีบาง City เขามีเขาเรียกว่าอะไรนะ point of sale ก่อนที่จะขาย นั่นก็หมายความว่า City จะต้องมาตรวจเช็คดูก่อน
แต่โดโรเต้ไม่ต้อง
ดูราต้องไม่ต้องใช่ครับ ถ้าเมืองอัลมอนเต้อะ
อ่า
ใช่
ถ้ามาตรวจแล้วมันจะเกิดเรื่องใหญ่ไหม
เพราะว่า ถ้ามากลัวถ้ามาก็ขึ้นอยู่กับการเขียนสัญญาของมันไง ถ้ามันเขียนว่าคนขายต้องเป็นคนรับผิดชอบ
อ่า
เอ่อที่จะ modify ที่จะซ่อมแซมให้ถ้าเกิดไม่ผ่าน
อ่า
city ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดคนขายเขาเอ่อเขาโอเคกับตรงนั้น
อ่า
แล้วถ้าเกิดมันอยู่ๆเราโดน ticket มาในระหว่างอยู่ใน
อ๋อ
escrow เขาก็ต้องเอ่ออันนี้เขาก็ต้อง modify กลับมาให้ถูกต้องตาม city code นะครับ
อ่า ตาม City Code
ใช่ หรือถ้าเขาไม่เขียนในเอ่อ
อืม
disclosure แล้วเรา act ว่าเราไม่รู้เรื่อง เราไป sue เขาทีหลังได้ว่า
อืม
เฮ้ย มึงไม่บอกกู
อ่ะ เออทำไมยูไม่บอกไอ้โอ้โห
อะไรอย่างเงี้ย
master ใหญ่ว่ะ
เออ ห้องน้ำตรงเนี้ยมันรู้สึกว่ามันมันไม่น่าจะถูก permit ครับ
อืม
บ้านเห็นไหมบ้าน layout มันแปลกๆอ่ะ
เออเหมือนแบบเติมเติมขึ้นมาเนาะ
จริงๆอ่ะห้องนอนนี้ถูกต้อง ห้องนี้ถูกต้อง
เออ
ห้องนี้ถูกต้อง
สี่ห้องนอนนะ
เออ มันต้องเป็นเอ่อคนขายต้องเป็นคนจีนที่มันซอยห้องให้แบบ
เออ
เออห้องนี้ห้าร้อยห้องนี้เจ็ดร้อยอะไรอย่างเงี้ย
เออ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 อันนี้เหมือนเหมือนตอนสมัยพี่มาอยู่
เนาะ
แอล เอ ใหม่ๆห้องจะเป็นแบบเนี้ย
ซอยนู้นซอยนี้
ซอยแล้วก็มีทางออกส่วนตัวแปลกๆอะ
ประหลาดเนาะ
คือบ้านอย่างเงี้ยมันอาจจะขายได้ครับ ขายคนที่แบบว่ามาปล่อยเช่าเป็น invest ตรง investor
อายุ สรุป วันนี้ที่เรามาดูกันรู้สึกยังไงบ้าง
เออวันนี้ที่จริงๆโดยรวมก็โอเคทั้งสองอันนะแต่ว่าถ้าเกิดจะให้แบบ ถ้าชอบจริงๆอ่ะคือชอบหลังแรกที่ไปดูที่มันมี trail อ่ะมันแบบ
เออถึงแม้มันจะเล็กกว่าแต่มันดู cozy กว่าเนาะ
เออ ใช่
แล้วก็อีกอย่างคือที่หลังที่สองราคาขึ้น สี่หมื่นเก้าพัน สี่หมื่นเก้าพัน เหรียญภายในคืนเดียวแปลกมาก
เออถ้าถ้าสักอยู่ที่เจ็ดเออเจ็ดแสนห้ายังยังพอแบบโอเครับได้เพราะด้วยราคาอะไรอย่างงี้เนาะ
เจ็ดแสนกว่าอะไรเงี้ย อืม อืม
แต่พอขึ้นไปแปดกว่าปุ๊บโอ้โหแปดห้า
อืม
ไม่ไหวว่ะ
อืม
ดูแล้วไม่สมไม่คุ้มอ่ะ
อ่ะเอาเป็นว่าถ้าวันนี้สองหลังเราก็เราเราโอเคกับหลังแรกมากกว่าหลังแรกที่มีสามห้องนอนสองห้องน้ำ
ติดเทล
นะครับติด trail ข้างหลังนะแล้วก็มีอ่าอยู่บนเนินหน่อยๆนะอ่าก็เดี๋ยววันนี้พอสำหรับวันนี้ก่อนเดี๋ยว
ช่วยกันลุ้นช่วยกันภาวนาให้จะได้หลังแรก
เอ่อมีเวลามีเวลาแค่หนึ่งเดือนหนึ่งเดือนไหมหนึ่งเดือนสามสิบวัน
หนึ่งเดือน
อ่าไปไปเลยต่อปี๊บ ตอนนี้เราอยู่แถวเมืองลาเวิร์นนะครับ เราก็เอาจริงๆอ่ะไม่เคยรู้จักเมืองนี้มาก่อน แต่ก็เป็นเมืองที่น่ารักนะเพราะว่าดูจากสภาพเอ่อ สภาพบ้าน neighbor ที่อยู่ข้างๆอะไรเงี้ยเออเขาก็จะเป็นประมาณเนี้ยเห็นป่ะมีมีธงอเมริกันก็พอเอ่อมาดูบ้านนะครับเราก็เป็นการเรียนรู้พื้นที่ไปด้วยว่าเอ่อ เมืองแต่ละเมืองเป็นอย่างไรเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะ เมืองที่เชฟเปิดร้านอยู่อ่ะมันแพงมากเราก็เลยพยายามแบบเหมือนกับ random หาเมืองที่อยู่รอบๆรัศมีจากร้านมาอะไรเงี้ย ก็ ก็ถือว่า ก็ถือว่าเป็นเปิดประสบการณ์นะเพราะว่าเราไม่เคยรู้จักเมืองละแวกละแวกแบบเอ่อไกลจากจากร้านมาสักเท่าไหร่อันนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกที่มาเมืองนี้นะครับก็เป็นเมืองที่เอ่อคิดว่าน่าจะปลอดภัยแล้วก็น่าอยู่พอสมควรนะลาเวิร์นครับ อันนี้เรามาดูบ้านอีกหลังหนึ่งเป็นไงบรรยากาศมองเห็นตัวเองในบ้านหลังนี้ไหม เห็นอยู่ ก็ถือเป็นบ้านที่น่ารักนะ คือถ้าเกิดเราชอบเดี๋ยวอยากให้แมทพามาดูนะอยู่เนาะ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เรามาดูลาเต้อีกแล้วพอดีว่า คราวนี้เป็นการ Open House นะครับ คือเราไม่ต้องมากับ agent เราก็ได้นะครับ คือเราสามารถ walk in เข้าไปดูได้เลย โดยปกติถ้าเกิดสมมติว่าไม่ใช่ Open House แบบนี้นะ มันก็จะเป็นลักษณะเหมือนกับ private คือต้องนัดต้องต้องมี agent มา แต่อันนี้คือไม่ต้องมี agent มาก็ได้ เดี๋ยวเรา
มีป้ายแบบ
เนี่ย นี่เห็นไหม มีป้ายแบบนี้ที่เขียนว่า Open House ใช่ไหมครับ อันนี้เป็นบ้านที่เราจะมาดูกันนะ อ่าเดี๋ยวจะ ขอเขาก่อนว่าถ่ายได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวมา โอเคเราขอเอ่อเขาเรียบร้อยแล้วนะครับ ว่าจะขอฟิล์มนะครับ อันนี้คือตัวบ้านนะ นี่จะมีพื้นที่ด้านหน้าใช่ไหมครับ เนาะแล้วก็ ข้างในเปิดเข้าไป เลี้ยวขวามา โอ้อันนี้มันแบบ อันนี้มันคือแบบ มันคือบ้านไว้อยู่เลยอยู่นึกออกปะอยู่แล้วก็แบบอันนู้นคือทำ เอ ดี ยู นั้นได้ใช่ไหม I saw you post in the market like uh, almost sixty day, sixty-seven day.
Yeah.
Yeah.
So it's been on the market. We did we do have an offer,
Mm-hmm.
uh, but it's it's falling through right now.
Oh, okay, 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 okay.
Yeah. Yeah.
So that's why, right?
And it has nothing to do with the property. It's just unfortunately the person that they're having issues with the bank.
Mm. Mm-hmm.
So
I see, I see.
yeah.
Okay, so
Yeah, with the under whole underwriting. So right now we're just uh we're taking offers.
okay. Okay, okay. Let me walk around. Thank you.
Yeah, no problem.
Appreciate that. Hi there. <laughs> นี่ ว้าว นี่อันนี้ก็จะเป็นห้องครัวนะครับ
เอาไปเอาทุเรียนเหรอ
ไซส์ดีเลยอ่ะ
เออเออดีอ่ะ
อืม เป็นไง บ้านน่าอยู่มาก อ๋อ นี่เห็นไหมครับ มี
พี่กว่าจะกลับมาเรื่อยๆโอ้
ว้าว เฮ้ย โอเคนะเนี่ย แล้วก็ข้างหลังมีพื้นที่นะครับ ให้ปาร์ตี้ได้ สวย ร่มรื่นนะ พื้นที่โอเคเลย
เออฝากไว้ได้ไหมแล้วเดี๋ยว
นี่ แต่ที่สำคัญคือมันมีอันนี้
ตอนเราก็จะมีที่แช่
นี่ เห็นไหม เป็นห้อง มีห้องน้ำนะ แล้วก็มีห้องนอนนะ เฮ้ย เป็นไง บ้านหลังนี้น่าสนใจไหม เฮ้ย มันโอเคนะ คือ เอาจริงๆอ่ะมันไอ้ไอ้ตรงเนี้ยมันสามารถเหมือนเหมือนสร้างสร้างรายได้อีกช่องทางหนึ่งให้เราได้เลยอ่ะ ถือว่า เฮ้ย โอเค โอเคเลย ราคาได้ มีพื้นที่ไม่ใหญ่ไม่โตกำลังดี เหมาะกับเรามาก เป็นไงกันบ้างครับ อี พี นี้โคตรลุ้นนะ เพราะว่าเชฟเนี่ยมีเวลาแค่ สามสิบ วันในการหาบ้านที่อเมริกานะครับ ในการซื้อบ้านที่อเมริกา คือจะบอกว่าถ้าใครอยู่อเมริกานะครับ หรือเออคนที่มีประสบการณ์ในการซื้อขายบ้านนะ เชื่อว่าการหาบ้านภายใน สามสิบ วัน แล้วก็ได้ offer ได้เขาเรียกว่าคนขายบ้านเขารับ offer เราด้วยอะไรเงี้ย คือมันเรื่องที่ยากมากๆ แล้วก็ลุ้นมากๆนะครับ อี พี นี้ยังไม่จบแค่นี้นะ เรายังเเขาเรียกว่าอะไรพอพอเราไปดูบ้านนะ มันมีหลากหลายสไตล์ หลากหลาย location แล้วก็จริงๆแล้วมันอยู่ที่ความจำเป็น แล้วก็ความเขาเรียกว่าอะไร มันอยู่ที่หน้าตักของเราด้วยอะว่าว่าว่าเชฟจะสามารถทำได้แค่ไหนอะไรยังไงนะครับ ดังนั้นก็เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าหลังไหนจะเป็นบ้านของเรานะ จะเป็นบ้านของเชฟ แล้วก็ เขาใช้คำพูดว่าอะไรอ่ะ หรือมันจะมันจะสิ้นสุดแค่นี้คือเราไม่สามารถหาบ้านได้ทันภายใน สามสิบ วัน อันนี้ก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้เชฟด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่มีประสบการณ์ในการซื้อขายบ้าน มีอะไรแนะนำเชฟก็แนะนำเข้ามาได้เลยนะ ใต้คอมเมนต์เลยนะครับ ยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆมากที่ดู อี พี นี้จนจบนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนติ๊งติ๊งติ๊งให้เชฟด้วย แล้วยังไงเจอกัน อี พี หน้าใน challenge หาบ้านภายใน สามสิบ วัน ไป